ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับสำคัญมากๆที่จะทำให้คุณสามารถดึงดูดความรักสมหวังในความรักถ้าคุณกำลังตกหลุมรักใครกำลังชอบใครแล้วอยากจะได้เขามาเป็นแฟนใช้4เทคนิคนี้ครับจะทำให้คุณเพิ่มโอกาสในการสมหวังในความรักแน่นอนครับเคล็ดลับข้อที่1ครับคุณจะต้องสื่อสารหรือส่งสารออกไปครับว่าคุณต้องการในสถานะของแฟนในสถานะของคนที่เป็นคนรักเท่านั้นไม่ใช่ในสถานะของความเป็นเพื่อน ข้อนี้เกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงมักตกม้าตายข้อนี้เพราะว่าเขากลัวครับกลัวว่าความสัมพันธ์ที่เขากำลังหมายปองกำลังเล็งไว้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ที่เขาสนใจเนี่ยเขาจะปฏิเสธเขาเขาก็เลยเลือกที่จะไม่กล้าเปิดเผยความต้องการของตัวเองให้อีกฝ่ายได้รับรู้คนที่เป็น Playboy Playgirl ส่วนใหญ่และเขาได้ผู้ชายได้ผู้หญิงมาเป็นแฟนเนี่ยเพราะว่า Playboy หรือ Playgirl คนที่เป็นเจ้าชู้ส่วนใหญ่เขาส่งสารส่ง message ออกไปอย่างชัดเจนครับว่าฉันเนี่ยต้องการเธอในสถานะของความเป็นแฟนนะของความเป็นคนรักนะไม่ใช่ในสถานะของการเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักแต่คนส่วนใหญ่ที่มีความขี้กลัวกังวลวิตกกังวลไม่มั่นใจในตัวเอง self-esteem ต่ำมักจะอยู่ในโหมดของการ play safe ครับทุกคนคนส่วนใหญ่จะตกม้าตายตรงนี้เพราะว่าเขาต้องการ play safe เพราะไม่มั่นใจในตัวเองว่าถ้าฉันจะไปจีบผู้ชายหรือผู้หญิงคนเนี้ยฉันจะได้เขาหรือเปล่าฉันจะโอเคไหมฉันจะดูดีในสายตาเขาหรือเปล่าเรามักจะมีความกลัวขึ้นมาป้องกันตัวเองเลยทำให้คุณไม่กล้าส่งสารส่งข้อความออกไปให้เขาได้รับรู้ว่าคุณมาในฐานะของความเป็นแฟนเท่านั้นคนที่กำลังจะจีบคุณเท่านั้นคนที่กลัวไม่กล้าสื่อสารข้อความนี้ออกไปเลยทำให้อีกฝ่ายจัดคุณอยู่ในโหมดของความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักเท่านั้นครับเพื่อนๆสามารถไปดูหลักฐานเรื่องนี้ได้เลยนะใครก็ตามที่สมหวังในความรักเขาแย่งคนที่คุณชอบนั่นแหละไปก็เพราะว่าอีกฝ่ายเขาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าฉันมาในฐานะของการจีบเธอนะของการสนใจเธอนะอยากจะได้เธอมาเป็นแฟนนะไม่ใช่โหมดของการ play safe ป้องกันตัวเองความกลัวความกังวลความวิตกเขาจะชอบไม่ชอบเขาจะปฏิเสธเราไหมเขาจะโอเคกับเราหรือเปล่าไม่ใช่โหมดนี้ครับคนที่สมหวังในความรักความสัมพันธ์ไม่ใช้โหมดนี้นะครับคือโหมดของความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธคนที่กล้าสื่อสารว่าตัวเองเนี่ยกำลังต้องการเขามาเป็นแฟนหรือต้องการอยู่ในสถานะของการเป็นแฟนเนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมากๆนะครับทุกคนอย่างที่หนึ่งเลยคือคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่กล้าเคารพความต้องการของตัวเองเป็นคนที่มี self-esteem ในตัวเองค่อนข้างสูงสังเกตดูดีๆก็ได้นะครับใครก็ตามที่จีบติดเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เคารพในความต้องการของตัวเองทั้งสิ้นพวกเพย์บอยพวก jerk พวกที่แบบ bad boy อะไรพวกนี้เขามีความเคารพมีความต้องการของตัวเองนะครับเขาจึงดูมีเสน่ห์ในสายตาของฝั่งตรงข้ามเขาดูแมนกว่าเขาดูเป็นคนที่มีจุดยืนมากกว่าเพราะเขาเคารพความต้องการของตัวเองขีดเส้นใต้ตรงนี้2เส้นนะครับการที่คุณจะไปจีบใครเนี่ยแล้วคุณยังไม่กล้าเคารพความต้องการของตัวเองเนี่ยมันสะท้อนถึง low esteem ของคุณเอง เลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่มั่นใจในตัวคุณเช่นเดียวกัน การที่อีกฝ่ายหนึ่งจะตกลงปรงใจมาชอบคุณได้เนี่ยมันก็ต้องมาจากพลังงานของความมั่นใจก่อนเป็นอันดับแรกแต่คุณดันเปิดเกมด้วยการไม่มั่นใจในตัวเองกลัวจะผิดหวังกลัวจะล้มเหลวกลัวจะไม่ชอบกลัวเขาจะไม่ชอบกลัวเขาจะไม่โอเคกับเรามันเป็น energy ของ low esteem เข้าใจไหมครับคุณไม่มั่นใจในตัวเองคุณขาดความมั่นใจขาดความเชื่อใจในตัวเองขาดจุดยืนของตัวเอง energy ที่คุณส่งออกไปหาอีกฝั่งหนึ่งเลยทำให้เขาเนี่ยรับรู้ว่าคุณ ชัวร์ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยจะเอาไหมเนี่ยจะคบกับฉันไหมเนี่ยคุณไม่ส่งสารที่มันชัดเจนออกไปอีกฝ่ายก็เลยจัดคุณอยู่ใน classify ของอะไรครับในเรื่องของความเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็น friend zone เข้าใจปะเนี่ยแหละจุดตกม้าตายของหลายๆคนเลยนะครับอันนี้ผมเปิดเผยความลับให้กับเพื่อนๆเลยนะจงกล้าที่จะสื่อสารครับว่าคุณน่ะกำลังมาจีบเขานะการสื่อสารหรือการแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองเคารพสิ่งที่ตัวเองต้องการมันคือการเคารพตัวเองมันคือการบอกจุดยืนของชีวิตตัวเองซึ่ง energy นี้คือ energy ที่อีกฝ่ายเขาสัมผัสได้ถ้าคุณมีเขาจะสัมผัสได้ถึงความหนักแน่นที่คุณมีกับตัวเองเพราะฉะนั้นคุณจงกล้าสื่อสารกล้าแสดงจุดยืนกล้าเป็นตัวเองกล้าแสดงออกในจุดยืนที่คุณกำลังต้องการอยากได้เขามาเป็นแฟนซะถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องแห้วต่อไปครับก่อนที่จะไปข้อถัดไปผมขอโน้ตข้อนี้ไว้หน่อยหนึ่งนะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเราต้องกล้าแสดงออกในการอยากได้เขามาเป็นแฟนอย่าไปเล่นโหมดเสียวๆนะอย่าไปเล่นโหมดเหมือนเด็กแว้นไปแซวสาวแซวอะไรอย่างงี้นะว่าแบบเฮ้ยฉันชอบเธอนะอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับทุกคนอะไรที่เป็นแนวเสียวๆแนวเล่นมุกหยอดอะไรพวกนี้อย่าไปทำแบบนั้นมันไม่ได้ work ขนาดนั้นนะครับธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยมันอะไรที่มันปรุงแต่งมากเกินเล่นมุกที่มันคมมันดูเฟี้ยวมันดูฟ้าวมันเอาไว้ในใช้ในเล่นละครน่ะมันไม่ได้เอาไว้ใช้แบบกับชีวิตจริงอะนะครับผมแค่กำลังจะสื่อสารว่าคุณแค่ต้องแสดงจุดยืนในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณกำลังต้องการเท่านั้นนะครับอย่าไปเล่นมุกเสี่ยวจีบสาวจีบผู้ชายเด็ดขาดเลยนะครับแป๊กแน่นอนผมบอกเลย เคล็ดลับข้อที่2นะครับไม่ค่อยมีคนสอนเรื่องนี้คือก่อนที่คุณจะไปจีบใครจะชอบใครจะหลงรักใครก็แล้วแต่คุณจะต้องเริ่มต้นจาก good intention หรือว่าเจตนาที่ดีต่อฝ่ายตรงข้ามครับข้อนี้ผมมั่นใจว่าเกือบ 99% ตกม้าตายกับเรื่องนี้มากๆ เพราะคนส่วนใหญ่จะเริ่มจีบสาวจีบผู้ชายจากโหมดของการเอาตัวรอด ซึ่งคอนเทนต์ต่างๆ กลยุทธ์ต่างๆ ที่คุณอาจจะไปร่ำเรียนมาจากช่องอื่น คนอื่น จากที่ไหนก็แล้วแต่หนังสือเล่มไหนก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้วจะพยายามให้คุณมีกลยุทธ์กลเม็ด มีเทคนิค มีเคล็ดลับนั่นเคล็ดลับนู่น พูดแบบนั้นเพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกอย่างนี้ พูดอย่างนี้เพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกอย่างนั้น คุณพยายามเล่น Game of Mind หรือว่า Psychologist หรือว่าเขาเรียกจิตวิทยาสาย dark สายอะไรก็แล้วแต่ คุณใช้สิ่งเหล่านี้ไปเพื่อมอมเมาฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้คุณได้ผลประโยชน์กลับมาที่ตัวเอง คุณฟังดีๆนะครับ ถ้าคุณมาฟังช่องผม ถ้าคุณอยากจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดี healthy relationship long term relationship คุณจะต้องมี good intention หรือเจตนาที่ดีต่อคนรักของคุณก่อนอันดับแรก จะไปจีบใคร คุณจะไปชอบใคร คุณจะหลงรักใครก็แล้วแต่ คุณจะต้องมีเจตนาที่ตั้งธงไว้ว่าคุณจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้น จากการที่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา ข้อนี้สำคัญมากๆนะทุกคน เพราะคนส่วนใหญ่จะตั้งธงไว้ว่าถ้าฉันได้คนนั้นมาเป็นแฟน มันจะทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น มันจะทำให้ฉันสบายมากขึ้น มันจะทำให้ฉันได้นอนหลับกับเขา มันจะทำให้ฉันได้รวยขึ้น สบายขึ้น หรูหรามากขึ้น เพราะได้เขามาเป็นแฟน การที่คุณตั้งธงว่าคุณจะเอาผลประโยชน์จากเขา มันเป็น bad intention ครับ มันเป็นเจตนาที่ไม่ดีที่คุณจะมาจับจองจะเอาอะไรสักอย่างจากใครบางคน มาสูบอะไรบางอย่างจากใครบางคน ซึ่งผมไม่ได้ปฏิเสธนะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาให้อยู่แล้วครับ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องความสบาย เรื่องความสะดวกสบาย เรื่องความรู้สึกดีๆต่างๆ อีกฝ่ายเขาให้คุณอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งธงว่าคุณจะดูด จะเอาผลประโยชน์จากฝ่ายตรงข้ามก่อน ตั้งแต่เริ่มต้นในการสร้างความสัมพันธ์ มันจะทำให้คุณกลายเป็น taker ไม่ใช่ giver ความรักความสัมพันธ์มันจะไม่ยืนยาว ถ้าคุณจะเล่นบทของการเป็น taker ซึ่งผมเห็นหลายๆคนเข้าใจเรื่องนี้ในทางเป็น taker เยอะมากๆ คุณไปเรียนคอร์สอะไรก็แล้วแต่ คุณร่ำเรียนเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆ นานา เพื่อที่จะทำให้คุณเป็น taker ที่มืออาชีพ เป็นคนที่เอาผลประโยชน์อย่างมืออาชีพ ซึ่งโลกของเราทุกวันนี้มันหลอกเราให้เราต้องเล่นบทของความเป็นมืออาชีพ ที่คุณจะคว้าผลประโยชน์จากสิ่งต่างๆ รอบข้างมากจนเกินไปครับ จนคุณหลงลืมว่าความรักความสัมพันธ์ที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเริ่มจากเจตนาที่ดีต่อกัน ถ้าคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดี จงใช้เจตนาที่ดีในการสร้างความรักความสัมพันธ์ ใครที่มาฟังช่องผมนะครับ มันอาจจะขัดแย้งจากความเชื่อเดิมๆที่คุณอาจจะไปฟังของคนอื่นมา จากหนังสือเล่มนั้นเล่มนู้นมา หรืออ่านจิตวิทยาอะไรต่างๆ ในสายดงสาย dark สายอะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้คุณได้ผลประโยชน์ เพื่อให้คุณได้เขามาเป็นแฟน มันคือการนึกถึงแต่ตัวเองครับ คุณไม่ได้นึกถึงฝ่ายตรงข้ามเลยว่าเขาจะต้องรู้สึกยังไง เขาจะต้องเป็นยังไง ผมเคยอ่านโค้ดหนึ่งเป็นข้อความหนึ่งวิธีทำให้ผู้หญิงไล่ล่าคุณ คุณลองนึกภาพสิ แค่คำพูดเนี้ยวิธีทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องวิ่งไล่ล่าคุณตลอดเวลา ผู้หญิงเนี่ยจะต้องไล่ล่าตลอดเวลานะ คุณถึงจะดูมีเสน่ห์ในสายตาของผู้หญิง คำถามคือถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่คุณมีลูกเป็นผู้หญิงอะลูกผู้หญิงของคุณน่ะต้องไปไล่ล่าผู้ชายตลอดเวลา คุณอยากจะให้ลูกคุณอยู่ในสภาวะแบบนั้นหรือเปล่า มันใช่ความรักหรือเปล่าที่คุณกำลังทำอยู่ ที่คุณกำลังใช้จิตวิทยา วิธีการอะไรต่างๆนานา นั่นใช่ความรักจริงๆหรือเปล่า การมีเจตนาที่ดีเนี่ยสำคัญมากๆนะทุกคน มันเป็นเสน่ห์มากๆนะ อย่าเข้าใจผิดคิดว่าโอ้เจตนาที่ดีมันเป็นคำที่ดูไร้ดูสวยหรูเกินดูหลุดกับโลกความเป็นจริงมันไม่ใช่นะทุกคนนะ การที่คุณมีเจตนาที่ดีมันเป็น energy ที่สูงมากๆ มันเป็นความมีเสน่ห์ มันเป็น charming มากๆ ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นทหาร แล้วซึ่งผู้ชายคนนี้ที่เป็นทหารเนี่ยเขาเข้าหลักการที่ผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะ ทั้งข้อ 1 ข้อ 2 คือผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาจีบสาวในบาร์ แบบชัดเจนมากๆว่าเขาเนี่ยสนใจแล้วก็หลงใหลกับผู้หญิงคนนี้มากๆ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีท่าทีแบบป้องกันสุดตัวเลยนะ แบบบล็อกเลยไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่ชอบฉันไม่โอเคฉันปฏิเสธทุกช่องทาง และซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็ยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองว่าฉันน่ะสนใจเธอมากๆนะ แต่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำนอกเหนือกว่าคนอื่น ก็คือว่าเขามีเจตนาที่ดีครับ คือเขาอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนก็จริง แต่เขาอยากจะดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วย ไม่ใช่แค่อยากจะได้เขามาเป็นแฟน ไม่ใช่แค่อยากจะได้ฟันเขา ไม่ได้อยากจะได้แค่มีเซ็กกับเขา แต่ผู้ชายคนนี้เขายืนหยัดในจุดยืนของตัวเองว่าเขาอยากได้ผู้หญิงคนนี้มาดูแลมาปกป้อง แล้วเขาก็มั่นใจในตัวเอง ต่อให้ผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธ แต่เขายืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง แล้วเขาก็มาจีบทุกวัน เข้ามาจีบทุกวัน จีบทุกวัน จีบทุกวัน แล้วเขามี good intention มีเจตนาที่ดี เขาเป็นมิตรกับอีกฝั่งหนึ่ง เขาไปจีบก็จริงนะ แต่เขาเป็นมิตร เขายืนหยัดความเป็นตัวเองเนี่ยด้วยความเป็นมิตร เข้าหาอย่างเป็นมิตร ไม่ใช่แบบแซวแว้นเถื่อนอะไรแบบนั้น แต่เขาเข้าหาผู้หญิงคนนี้อย่างเป็นมิตร และอย่างชัดเจนว่าฉันมาจีบ การเป็นมิตรและอย่างชัดเจนเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังมากๆ จนสุดท้ายผู้หญิงคนนี้เขาเริ่มใจอ่อน จากเดิมเนี่ยที่เขาจะพูดว่าไม่ไม่ฉันไม่ไปกับคุณ ฉันไม่ไปกับคุณ แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็แบบเข้ามาด้วยความเป็นมิตร จนผู้หญิงคนนี้เริ่มพูดว่า maybe หรืออาจจะนะอาจจะ ดู attitude ของผู้ชายคนนี้ที่มาจีบดีๆนะ เขาแค่พูดคำว่าอาจจะใช่ไหม แต่ผู้ชายคนนี้มีทัศนคติที่แบบเท่มากๆเลยก็คือว่าแค่ maybe นั่นแหละ มันก็คือของขวัญสำหรับเขาแล้ว ยิ่ง empower เข้าใจไหมยิ่ง empower ในจุดยืนของตัวเองว่า เฮ้ย มาถูกทางแล้ว ฉันมาถูกทางแล้ว และขอบคุณมากๆ ต่อให้มันเป็นโอกาสแค่ 10% แต่เขากลับไม่รู้สึก fail กลับไม่รู้สึกนอยที่ผู้หญิงปฏิเสธ เขากลับมีจุดยืนของตัวเองว่าฉันน่ะเป้าหมายชัดเจนอยากจะมาจีบเธอ และมันได้ 10% จากที่มันเป็นแค่ 1% เขาเพิ่มเป็น 10% ให้ก็คือ maybe คุณอาจจะโอเคฉันอาจจะอยากไปเดทกับคุณผู้หญิงคนนี้เขาสัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้เขามีเจตนาที่ดีเป็นมิตรกับฉันน่ะเขาก็เลยเริ่มใจอ่อนจากที่ say no ตลอดเวลากลายเป็นเริ่ม maybe ฉันอาจจะไปเดทกับคุณสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีใครอยู่เขาก็อาจจะใจอ่อนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนสุดท้ายก็ได้เขามาเป็นแฟนนั่นเอง นะครับนี่คือ power ของการมี good intention หรือว่ามีเจตนาที่ดี หลายๆคนตกม้าตายตรงนี้ครับชอบเล่นกลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยมอะไรไม่รู้แพรวๆเยอะแยะเต็มไปหมดคุณอาจจะได้เขามาเป็นแฟนนะแต่คุณจะเหนื่อยมากๆที่คุณจะต้องจำกลยุทธ์กลเม็ดเล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆมากมายเพียงเพื่ออยากจะรักษาเขาไว้อยากจะยื้อเขาไว้อยากจะฉุดรั้งเขาไว้ต้องหากลยุทธ์ต้องหากลเม็ดในการเล่นปิงปองตีปิงปองเล่นเกมจิตวิทยาต่างๆนานามันเหนื่อยมากๆครับเปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะถ้าคุณอยากจะได้ใครมาเป็นแฟนเริ่มจากเจตนาที่ดีด้วย ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ และเคล็ดลับข้อที่3ครับจะเพิ่มโอกาสในการสมหวังในการจีบใครบางคนติดก็คือว่าคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกได้ครับว่าการที่มีคุณอยู่ในชีวิตมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่อย่างไร ข้อนี้หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าอ๋อโอเคฉันต้องทำให้เขามีความสุขมากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นฉันจะทำไงครับฉันจะเปย์เขามากขึ้นฉันจะดูแลเขาเยอะขึ้นเขาจะใส่ใจฉันจะใส่ใจเขาเยอะขึ้นฉันจะโทรหาเขาเยอะขึ้นฉันจะโชว์ให้เห็นว่าฉันมีเงินเท่าไหร่ฉันจะโชว์ให้เห็นว่าฉันสวยยังไงหลายๆคนมักจะทำแบบนี้ใช่หรือไม่ถ้าคุณใช้เทคนิคที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยแล้วมัน work นะ มันมักจะ work สำหรับคนที่ low esteem มันมักจะ work สำหรับคนที่ขาดแคลนคว้ามาก่อนใครอะไรให้มาฉันคว้าไว้ก่อนเฮ้ยเธอมาจีบฉันเหรอฉันคว้าไว้ก่อนมัน work สำหรับคนที่ขาดแคลนมัน work สำหรับคนที่มีปมมัน work สำหรับคนที่มีปัญหาชีวิตและพยายามคว้าคุณมา มัน work สำหรับคนที่หลงหลงลืมลืมเบลอๆไม่ค่อยมีสติไม่ค่อยมีสตังค์ไม่ค่อยมีปัญญาโดนคุณปั่นนิดนึงโอเคก็หลงรักถ้าคุณใช้เทคนิคเหล่านี้แล้วมัน work สิ่งที่คุณจะได้คนคนนั้นมาเป็นแฟนคือเขาสนใจแค่เรื่องนั้นที่คุณมี เช่นถ้าคุณโชว์แต่ด้านเงินออกไปโชว์แต่อวดรวยคุณจะดึงดูดผู้หญิงหรือผู้ชายที่สนใจแต่เรื่องเงิน ถ้าคุณเป็นคนที่สวยมากๆและโชว์แต่ด้านความสวยออกไปคุณมักจะดึงดูด แต่ผู้ชายที่หื่นๆบ้ากามชอบเซ็กชอบเรื่องเซ็กคุณมีแค่ด้านไหนคุณก็โชว์แต่ด้านนั้นยิ่งโชว์ยิ่งโชว์ยิ่งโชว์คุณยิ่งดึงดูดแต่ผู้ชายหื่นๆกามๆเข้ามาใช่หรือไม่ คุณจะเอาเงินเปย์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 พยายามเอาเงินซื้อความรักคุณก็จะเจอแต่ผู้ชายหรือผู้หญิงที่มาหลอกเอาเงินคุณใช่หรือไม่ถ้ามัน work มันจะ work สำหรับคนที่คุณไปจีบคนที่แบบไม่ค่อยโอเคกับตัวเองไม่ค่อยรักตัวเองไม่ค่อยมี self-esteem กับตัวเองไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยมีปัญญาความเฉลียวฉลาดในการจัดการตัวเอง มันจะ work สำหรับคนพวกนี้ครับการที่จะทำให้ใครบางคนรู้สึกดีมากขึ้นถ้ามีคุณอยู่ในชีวิตไม่ใช่การโอ้อวดครับไม่ใช่การพยายามจะอวดอะไร เพราะการพยายามจะอวดมันคือ lack energy หรือว่า energy ของความขาดแคลน ยิ่งคุณโชว์อะไรมากแสดงว่าข้างในลึกๆของคุณมีบางอย่างที่มันรู้สึกว่าฉันยังไม่มี คนมีไม่อวด คนอวดไม่มี เรื่องนี้จริงมากๆนะครับ คุณอวดอะไรก็แล้วแต่ลองดูลึกๆในใจของคุณสิ คุณมีอะไรที่ปิดบังอยู่หรือเปล่า การทำให้ใครบางคนรู้สึกดี ไม่ใช่การหยอดมุกเท่ๆ ที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ไม่ใช่การเล่นมุกเสียวๆ พยายามจะหาคำคม พยายามจะใช้จิตวิทยาอะไรต่างๆนานาเพื่อให้เขารู้สึกดี ถ้ามันไม่เป็นตัวตนของคุณ มันจะทำได้แค่ประเดี๋ยวประดาว ถ้าคุณกำลังมองหาความสัมพันธ์แบบยั่งยืนในระยะยาว คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกดีด้วยการที่คุณต้องกลับมารู้สึกดีกับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกดีกับตัวเองเป็นอันดับแรก คุณจะมีความสามารถมากพอในการจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี ที่มีคุณอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณพยายามใช้กลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะไปจีบใคร แต่คุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกลำบากจังเลย ต้องจำมุก ต้องจำเทคนิค ต้องรู้ ต้องท่านั่งยังไงยังไง มันมีแต่ความกังวล มันมีแต่ความวิตก มันมีแต่ความสับสน มันมีแต่ความกลัวว่าเขาจะไม่ชอบ energy ลักษณะแบบนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงครับ เขาก็จะรู้สึกอึดอัด เขาจะรู้สึกว่าคุณทำไมดูเป๊ะจังเลย เขาจะรู้สึกว่าทำไมคุณดูระแวงจังเลย ทำไมคุณประดิษฐ์ประดอยคำพูดจังเลย มันจะดูดัดแปลง มันจะดูปลอมๆ เพราะมันไม่ได้เป็นตัวตนของคุณ คุณจะต้องกลับมาเป็นตัวเองครับ คุณจะต้องมีความสุขกับตัวเองให้เป็นครับ ต้อง be authentic หรือว่าเป็นเนื้อแท้กับตัวเองก่อนอันดับแรก เพราะการที่ใครบางคนหนึ่งจะตกลงปลงใจอยากจะได้คุณมาเป็นแฟน เขาจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่เลือกมาเนี่ยของแท้หรือของปลอม ถูกไหม คุณจะต้องเป็นพลังงานของการรู้สึกดีก่อนอันดับแรกครับ ซึ่งนั่นก็คือการกลับมารักตัวเอง คุณจะมีเสน่ห์ในสายตาฝั่งตรงข้ามได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองในทุกๆมิติของตัวเอง ตราบใดที่คุณยังไม่รู้สึกดีกับตัวเอง ตราบใดที่คุณยังไม่เป็น authentic เป็นเนื้อแท้กับตัวเอง คุณจะไม่มีทางที่จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีแบบ 100% ได้ เพราะตัวตนของคุณยังไม่สามารถรู้สึกดีกับตัวเองได้ 100% เลย ยอมรับตัวเองให้ได้ในทุกๆมิติ แล้วมีความสุขกับตัวเองในทุกๆมิติให้ได้ นั่นแหละจะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดึงดูด รู้สึกอยากจะได้คุณมาเป็นแฟน เขาจะรู้สึกสบายๆกับการที่อยู่กับคุณ เขาจะรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้อยู่กับคุณ ไอ้ความสบาย ไอ้ความผ่อนคลาย สบายใจพวกนี้แหละ คือเป็นการเปิดประตูหัวใจของอีกฝ่าย ที่เขาจะเปิดรับคุณเข้ามาเป็นแฟน คนส่วนใหญ่ไปเรียนจิตวิทยาเยอะแยะมากมาย และเอามาใช้ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกลายเป็นคนโง่ กลายเป็นคนที่ไม่มีสติสตังค์ กลายเป็นคนที่ต้องถูกชักใย ถูกไล่ล่า ต้องวิ่งไล่ตามคุณตลอดเวลา ถ้าคุณชอบสายนั้นก็ถ้า work ก็ยินดีด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มองหา long term relationship ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดมามัน make sense มันมีเหตุมีผล คุณลองเอาไปใช้ดู กลับมาเป็นตัวเอง กลับมามีความสุขกับตัวเอง กลับมาเป็นเนื้อแท้ของตัวเอง กลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยม จิตวิทยาคำพูดคำจาอะไร ที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ ต่อให้มันเป็นมุกเท่ มุกดี มุกดูเฟี้ยว มุกดูพูดแล้วดูฉลาด แต่ถ้ามันไม่ใช่ตัวตนของคุณ วันหนึ่งมันก็จะถูกเปิดเผย และความสัมพันธ์มันก็จะพังลงในที่สุด มีความสุขกับตัวเอง happy กับตัวเอง แล้วคุณจะเป็น energy ของความสบายๆ ความผ่อนคลาย ความสนุกสนาน ความร่าเริงในแบบของคุณ และจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเริ่มตกหลุมรักคุณมากขึ้น เพราะยิ่งเจอคุณเขายิ่งรู้สึกสบาย ยิ่งเจอคุณฉันรู้สึกฉลาด ยิ่งเจอคุณฉันยิ่งหลงรักตัวเองมากขึ้น ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าคุณหลงรักตัวเองไง คุณส่ง energy ของความหลงรักตัวเองออกไป อีกฝ่ายก็รู้สึกหลงรักตัวเองเช่นเดียวกัน โลกภายในของคุณเป็นอย่างไร มันจะสะท้อนโลกภายนอกเสมอ ถ้าคุณรักตัวเองมากๆ รู้สึกข้างในลึกๆแบบ ถ้าคุณรู้สึกเต็มเปี่ยมในการรักตัวเองมากๆ ยอมรับตัวเองได้ในทุกๆสถานการณ์ แสดงว่าโลกภายนอกก็จะสะท้อนออกมาเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยอมรับในแบบที่คุณเป็นกับตัวเอง ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับทุกคน จิตวิทยาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณร่ำเรียนมาทั้งหมด มันอาจจะ work สำหรับคนบางคน แต่มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้เขาในระยะยาว มันอาจจะได้แค่ประเดี๋ยวประดาว มันอาจจะได้ชักใยแค่บางช่วงบางคราว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยจิตวิทยาเหล่านั้นลง ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นมาทันที เพราะคุณแค่เอาหินทับหญ้าไว้ คุณแค่พยายามจะเป็นใครบางคนที่ดู perfect แต่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ การที่ผมกับเพื่อนๆในคลาส Golden Love Magnet ที่เรียนมาแล้วผมให้เทคนิคนี้ไป เขากลับมาเป็นตัวเอง เขา happy กับตัวเอง แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เริ่มสนใจในตัวเขามากขึ้น ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ถ้าคุณอยากจะให้ใครชอบคุณ คุณต้องชอบตัวเองก่อนอันดับแรกครับ และข้อที่ 4 ครับ จะเป็นตัวชี้วัดว่าคนที่คุณกำลังจะได้เขามาเป็นแฟนเนี่ย มันจะยืนยาวหรือว่าเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ก็คือคุณจะต้องปล่อยให้เขาได้เลือกเองอย่างอิสระครับ หลายๆครั้งเราอาจจะไปร่ำเรียนอ่านหนังสือเทคนิคการจีบสาวจีบหญิงจีบผู้ชายอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นกลยุทธ์เพื่อที่จะให้เขามีสติแบบหลงๆลืมๆแล้วก็เลือกคุณแล้วก็ได้เขามาเป็นแฟน มันเหมือนคุณชักใยความคิดความรู้สึกของอีกฝ่ายตลอดเวลา แต่ถ้าคุณมาเจอช่องผมคำแนะนำของผมก็คือว่าปล่อยให้เขาได้เลือกอย่างเป็นอิสระ เพราะวันที่เขาได้ตัดสินใจเลือกคุณอย่างอิสระ มันคือวันที่เขาเต็มใจในการตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยฉันชอบเธอ ฉันตัดสินใจด้วยความเต็มใจของฉันเอง ซึ่งมนุษย์เราทุกคนครับไม่ต้องการถูกบังคับ มนุษย์เราทุกคนไม่ต้องการถูกใครบังคับให้ต้องเลือกอะไร แต่มนุษย์เราเนี่ยรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง รู้สึกชอบตัวเอง รู้สึกหลงรักตัวเอง เมื่อเขาได้ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง การที่คุณเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วเป็นมิตรกับเขา โชว์อยากให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเวลาคุณอยู่กับเขาเนี่ย คุณเป็นมิตรกับเขามากนะ แล้วคุณก็มีความสุขกับตัวเองมากนะ การที่คุณปล่อยและอนุญาตให้อีกฝ่ายได้เลือกคุณอย่างอิสระ มันจะทำให้เขากลับมารับผิดชอบตัวเอง การที่เขาเลือกคุณแล้ว มันแปลว่าเขาเคารพคุณเรียบร้อยแล้ว การที่เขาเลือกคุณแล้ว แปลว่าเขายอมรับในทุกๆมิติที่คุณเป็นแล้ว เขายอมรับผลต่อการตัดสินใจของเขาเรียบร้อยแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมัวแต่ชักใยใช้จิตวิทยาต่างๆนานามากมาย ต้องไปจำมุกนั้นมุกนี้มุกนู้น เขาอาจจะหลงรักคุณแหละที่คุณมีมุกเท่ๆ แล้วถ้าวันหนึ่งมุกมันหมดอ่ะ ทำไงต่ออ่ะ คุณก็ต้องไปนั่งศึกษาหามุกใหม่เหรอ ไปนั่งเรียนมุกใหม่เหรอ ไปนั่งทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขากลับมาหลงรักคุณเหรอ เพราะเดิมทีคุณไปชักใยเขาไง คุณไปบังคับเขามาไง เพื่อให้เขามาเป็นแฟนคุณไง ทำไมคุณต้องทำแบบนั้นล่ะ มันจะยิ่งทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะคุณต้องควบคุมความสัมพันธ์ตลอดเวลา จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณปล่อยให้มันเป็นอิสระมากขึ้น ทั้งตัวคุณและตัวเขาได้เป็นอิสระต่อกันมากขึ้น แล้วคุณมาเจอกันด้วยความรู้สึกสบายๆผ่อนคลาย ถ้าเขาเลือกคุณเขาก็เลือกคุณ แต่ถ้าเขาไม่เลือกคุณก็ถูกต้องแล้ว ก็เพราะว่าคุณ being แล้ว คุณเป็นตัวเองแล้ว คุณเป็นเนื้อแท้ของตัวเองแล้ว การที่คุณปล่อยให้เขาได้เลือกคุณอย่างอิสระ มันจะทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยกับการไล่ล่าไปจำมุก ไปจำจิตวิทยาเทคนิคนั้นเทคนิคนี้ต้องเรียนคอร์สเพิ่ม ต้องไปเรียนตรงนั้นตรงนี้เพิ่ม เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาในแต่ละสถานการณ์ เริ่มเบื่อแล้วควรต้องไปเรียนลงคอร์สนี้ ถ้าคุณโดนนอกใจคุณต้องไปเรียนคอร์สนี้ คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้เขาได้เลือกอย่างอิสระ คุณจะไม่ต้องเหนื่อยกับการวิ่งไล่ล่า ไปเรียนรู้อะไรตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เพิ่มอีกเลย เพราะเขาเลือกจากสิ่งที่คุณเป็นเรียบร้อยแล้ว เขายอมรับที่คุณเป็นเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะด้านมืดด้านแย่ด้านไม่ดี ทำตัวเปิ่นๆเขาก็หัวเราะคุณได้ แสดงว่าคุณไม่ต้องเสแสร้งอะไรแล้ว ไม่ต้องปั้นหน้า ไม่ต้องทำตัวสวยเกินไป ไม่ต้องทำตัว smart ดูเท่อยู่ตลอดเวลา มันไม่จำเป็นแล้วครับ โลกสังคมที่คุณไปเรียนรู้มา มันจะสอนคุณยังไงไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอช่องผม ลองเอาไปพิจารณาดูดีๆ ยิ่งคุณควบคุม ยิ่งคุณมีเทคนิค ยิ่งคุณดูฉลาดมากขึ้น นั่นคืออัตตา นั่นคืออีโก้ คุณพยายามจะควบคุม พยายามจะชักใยเขา คุณยิ่งทำให้เขาดูโง่อะ ยิ่งทำให้เขาดูไม่ฉลาดอะ ยิ่งทำให้เขาดูไม่มีปัญญา คำถามคือแล้วนั่นใช่ความรักเหรอ นั่นใช่ความรักที่คุณต้องการเหรอ แล้วลองมองกลับกันนะ แล้วถ้าอีกฝ่ายเขาเล่นจิตวิทยากับคุณบ้าง คำถามคือคุณชอบเหรอ ถ้าคุณไม่ชอบคุณอย่าทำ แต่ถ้าคุณชอบก็ตามสบายครับ ทุกอย่างเป็น free will เป็นอิสระ ก็เลือกตามที่คุณต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเบื่อแล้วกับการเล่นแร่แปรธาตุใช้เทคนิค สายดงสาย dark อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ยิ่งคุณพยายามปั้นหน้า ยิ่งคุณใช้กลยุทธ์มาก และมันไม่ได้เป็นตัวตนของคุณ คนรักของคุณเขาก็จะยิ่งหลงรักหน้ากากของคุณ เขาจะยิ่งหลงรักเปลือกของคุณ เขาจะยิ่งหลงรักอัตตาของคุณ แต่ไม่ใช่เนื้อแท้ของคุณ เพราะคุณไม่ยอมแสดงเนื้อแท้ให้เขาเห็นตั้งแต่แรก ถ้าคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ยืนยาวเป็น long relationship ลองเอาเทคนิคที่ผมพูดไปลองทำไปพิจารณาดูนะครับ เริ่มแรกคือแสดงจุดยืนให้ชัดเจน เคารพความต้องการของตัวเอง แล้วสื่อสารส่งสารออกไปว่าฉันสนใจในตัวตนของคุณนะ ข้อที่ 2 จงมี good intention หรือเจตนาที่ดีกับเขา ไปอย่างเป็นมิตร ไปอย่างเป็นมิตรสำคัญมากนะข้อนี้ ไปอย่างเป็นมิตร อย่าไปอย่างเป็นคนที่น่ากลัว เป็นคนที่ฉลาดแกมโกง อย่าไปแบบนั้น มันเป็นเล่ห์เหลี่ยม คนสูงๆ high value เขาดูออกนะคุณนะ บอกก่อนนะ ผู้หญิงผู้ชายฉลาดฉลาดเนี่ยเขาดูออกนะ ยิ่งคุณมาเล่นเกมเนี่ยเขาปล่อยทิ้งหมดเลยนะ จงเป็น good intention เจตนาที่ดี ข้อที่ 3 เป็นตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง happy กับตัวเองให้ได้ เวลาไปอยู่กับเขาคุณ happy กับตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะสามารถดูแลความรู้สึกดีๆ อีกฝ่ายได้ และข้อที่ 4 ให้เขาได้เลือกอย่างที่คุณเป็น ถ้าเขาไม่เลือกคุณจงปล่อยคืนจักรวาลครับ เพราะเวลาคุณเป็นตัวเองแล้ว คุณเคารพตัวเองแล้ว คุณแค่ไปหาคนที่เขาเคารพในแบบที่คุณเป็น แล้วคุณจะได้ความสัมพันธ์แบบ long relationship คุณจะได้ความสัมพันธ์ที่ healthy มากๆ เพราะคุณถูกการเคารพเรียบร้อยแล้ว เขาเคารพในแบบที่คุณเป็น คุณจะไม่ต้องใช้จิตวิทยาอะไรอีกเลย ย้ำอีกครั้ง 4 ข้อที่ผมแนะนำนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อจีบติด ไม่ใช่แค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ใช่แค่หลอกล่อไปฟันเข้ามาและให้ได้มา แต่มันคือการมีรากฐานในความสัมพันธ์ระยะยาว นี่คือ 4 ข้อที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ได้เกิดจากจิตวิทยา ไม่ได้เกิดจากกลยุทธ์ ไม่ได้เกิดจากเทคนิคต่างๆ ในการจีบสาวจีบผู้ชาย ไม่ได้เกิดจากมุกเสียวๆนะครับทุกคน ความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการ connection ระหว่างตัวตนของคุณกับอีกฝ่าย ถ้าคุณกลับมา connect ตัวเองเป็นเข้าใจตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง คุณจะได้แฟน คุณจะดึงดูดแฟนที่เขาเคารพในแบบที่คุณเป็น เวลาคุณล้มเหลว เวลาคุณผิดพลาด เวลาคุณเปิ่นๆ คุณทำตัวไม่น่ารัก เขาก็พร้อมจะดูแลคุณ คุณสามารถซบไหล่เขาได้ อิงไหล่เขาได้ เวลาที่คุณเหนื่อย เวลาที่คุณล้า คุณสามารถปลอดภัยต่อความสัมพันธ์นั้นได้ โดยที่ไม่ต้องใช้กลยุทธ์ เล่ห์เหลี่ยม เทคนิคต่างๆ ในการประคับประคองความสัมพันธ์ตลอดเวลา ถ้าคุณปรารถนาความสัมพันธ์ลักษณะนี้ ผมมีคลาสที่ชื่อว่า Golden Love Magnet นะครับ คลาสนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเรียนรู้วิธีการวางใจกับตัวเองยังไง กลับมา connect กับตัวเองยังไง เยียวยาแผลใจในอดีต ความเชื่อที่มันฉุดรั้ง ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีปัญหา และไม่สามารถ connect กับคนอื่นได้ หรือฝ่ายตรงข้ามได้ ในคลาสนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆลงลึกถึงแก่นแท้ของการสร้างความสัมพันธ์ คือการกลับมาเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับ connect กับตัวเองก่อนอันดับแรก เยียวยาตัวเองเป็นรู้สึกมีความสุขกับตัวเอง เติมเต็มกับตัวเองให้เป็นก่อน แล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดในการ connect กับผู้อื่นได้มากขึ้น เพราะหัวใจสำคัญของการสร้างความรักความสัมพันธ์คือสภาวะทางใจครับ ถ้าคุณวางสภาวะทางใจได้ถูก คุณจะไม่ต้องใช้กลยุทธ์เล่ห์เหลี่ยมอะไรให้วุ่นวาย ไม่ต้องจดจำเทคนิคต่างๆ นานาที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณ แต่กลับกันครับ ผมจะพาเพื่อนๆสร้างเทคนิคในการจีบ ในการเข้าหา ในการดูแลความสัมพันธ์ในแบบเฉพาะของเพื่อนๆเอง คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคในการวางใจอย่างไรให้อีกฝ่ายหลงรักคุณเต็มใจดูแลคุณโดยที่คุณไม่ต้องชักใย ไม่ต้องใช้จิตวิทยา ไม่ต้องใช้กลเม็ดเล่ห์เหลี่ยมอะไรให้วุ่นวาย ถ้าคุณลงเรียนในคลาสนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ผมเป็น mentor ตลอด 1 ปีเต็ม และมีโอกาสได้ coaching ส่วนตัวกับผม ตัวต่อตัวแบบเต็ม session เลยนะครับ เพราะผมต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆ และ transform เพื่อนๆ เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักโดยที่เพื่อนๆ ไม่ต้องพยายามเลยครับ ถ้าสนใจทักมาที่ LINE แอดแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทะเลาะกับแฟน แก้ยังไงก็ไม่จบไม่สิ้น ทะเลาะกันกี่ทีก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ยิ่งแข็งข้อต่อกันมากขึ้น ยิ่งไม่ลงรอยกันมากขึ้น ฟังคลิปนี้จบครับ ผมมีเทคนิคแล้วก็หลักการง่ายๆครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเคลียร์คลายปัญหาความสัมพันธ์ต่างๆ ลงได้โดยที่คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรให้มันวุ่นวายเลยครับ